แดดเนี่ยทำร้ายผิวทุกวัน เพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันทุกวันด้วยนะคะ แดดนอกจากทำให้ดำยังทำให้ผิวดูแก่ด้วยนะคะ หลายคนคิดว่าแดดทำให้เกิดจุดด่างดำเท่านั้น จริงๆแล้วรังสี ยู วี ที่อยู่ในแสงแดดเนี่ยทำลายชั้นผิวของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวคอลลาเจนหรือเส้นใยอิลาสตินต่างๆใต้ผิว และแดดเนี่ยนะคะยังมีรังสี ยู วี นะ คือ ยู วี เอ ที่ทำให้ผิวเราเนี่ยเกิด aging ได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าในตอนเช้าเราจะไม่ได้ออกบ้านนะ รังสี ยู วี ก็ทะลุผ่านกระจกมาได้ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าละเลยการทากันแดด หลายคนรู้สึกว่าไม่เห็นเป็นอะไรเลยแบบไม่ทากันแดดก็ได้ แต่จริงๆแล้วพอเราจะเห็นได้ว่าพออายุเพิ่มขึ้นนะคะ คนที่ทากันแดดกับคนที่ไม่ได้ทากันแดดมาตลอดเนี่ยผิวจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะต้องเริ่มเลยนะคะกับการทากันแดดในทุกวัน แล้วอย่าลืมไปหากันแดดนะคะ ที่กันรังสี ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าจากหน้าจอมือถือแล้วก็หลอดไฟได้ด้วย ตัวนี้ก็กันฝุ่น พี เอ็ม ได้ด้วย ตัวนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ เพราะฉะนั้นทารอบดวงตาก็ไม่แสบตา ใครสนใจก็ทักแอดมินได้นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะ